นี่คือความน่ารักของปายทุกคน วันนี้เขาก็เอาน้องขึ้นมาเล่นด้วยอีกแล้ว ซอยตันค่ะ เขา support ดีมากแล้วเขาแบบให้โอกาสคนอะให้โอกาสน้องขึ้นมาโปรโมทเพลงขึ้นมาแบบโชว์ฝีมือตัวเองสักเพลงสองเพลงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความน่ารักของเขามันคือการ support กันในอย่างหนึ่งนะ มันคือการ support กันในทางหนึ่งช่วยโปรโมทน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก ปายน่ารักมาก แล้วก็แสบพอๆกันค่ะ ไม่มีใครยอมใครค่ะ แสบมากแกล้งกันเอง แกล้งเก่ง <laughs> เอ็นดูรอยสักทำไมไม่สักจริง อีกคนไอ้คนพี่ก็กลัวเจ็บไงประเด็นอืมไอ้คนพี่กลัวเจ็บ ไอ้น้องบอกสักจริงไปเลยพี่จ้าเสือ อืม เอ็นดู เป็นเสือเฉพาะอยู่คนเดียว แต่พออยู่ นั่นแหละพูดไปพูดมาก็จะโยงเองแล้วด้วยชิปคู่ล้านเปอร์เซ็นต์ของบุ๋มเนี่ย เหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆ อืม ไม่ลดยะ ไม่ไม่ไม่ลดลาวาศอก พูดติดขัด ติดอ่างแล้วจ้า ล่าสุดเนี่ยบุ๋ม อืม เจอธนดลเลียนแบบไปไปเข้าไป ติดองติดอ่างกันเลยทีเดียวเชียว น่ารักไปน่ารักมากให้โอกาสน้อง
มาทำให้ฉันหวั่นไหวและหลงไหลอย่างแรงอยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไปไอ้พวกผู้ชายที่เคยแล่งไว้คันก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนพอตอนนี้ว่าไงจะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหมไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้นจะเอาเธอแค่คนเดียวแค่เธอไม่เสียเรียวลบได้ไหมเธอรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งใจก็เพียงแค่เธอมารักกันฉันยอมรับคุยทั้งอำเภอไอ้พวกนี้เยอะจังเลยวะมา
ว่าจะมากินเบียร์เฉย
โอ้ยสองมือจ้ามาใกล้ขนาดนี้ไม่มาหากันก็มันน่าสงสัยอยู่โอ้ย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  ปะเทงปะเทงปะเทงปะปะเทงปะเทงปะเทงปะ ปะเทงปะเทงปะเทงปะปะเทงปะเทงปะเทงปะ ไปเที่ยวบุญบังไฟกันอยู่บ่
ว้า
แรงก็ถึงไปแรงก็ลวงก็โรยฝนบ่ตกบ่โหยพอถึงเวลาก็ฝากก็ฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านป้อมเมื่อจากไปโดนโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะโอกินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงเขายังห่าวยังดงยังเฮ็ดบุญโฮยังเฮ็ดบุญไงคนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เขายังคุ้นที่เขายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักทั้งใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาแผ่นดินอีสานโอเค
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้มันอวยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทั้งทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันต้องกันสักคราวกลับคืนมาไม่ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้โอ้
กะจังว่าสาวสำน้อยสงกันอายละคอยเจ้าปะเตากุดหัวเด้จนหัวใจปวดร้าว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 จากปวดเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำฮอนน้ำเจ้าเด้ออายยังหำฮอนคิดถึงเจ้าคิดฮอดเจ้าเด้อ อ๋อผู้ใดหน้าตาดีฟอนน้ำกันพี่น้องมา เฮ้ยเฮ้ย
ออกจากพื้นที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักทั้งใจให้หายเหนื่อย หายคืนมาแผ่นดินอีสาน
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้มันอวยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทั้งทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบุญกันสักคราวกลับคืนมาเราไม่ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้โอ้ โอ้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  สุดยอดครับ
สวัสดีซุมซอยตันจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จำได้หรือเปล่าว่าเขาคือใคร จำได้ไหม ผมจำไม่ได้เลยนะเนี่ยว่าเขาคือใครเนี่ย
จำใครไม่ได้
อันนี้ไงใครมายืนอยู่บนเวทีเนี่ย
เอาละ
เอา
เออ เราก็มากะว่า
เมื่อกี้ยังไปกินข้าวด้วยกันอยู่เลย
เอาเหรอ โอ้ผมไม่เจอหน้าน้องซอยตันมานานมาก
ครับ
ครับ น่าจะสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบอะไร เพิ่งอายุยี่สิบสี่ปีเองพี่เนี่ย เฮ้ย
เอาไม่ใบหวยละ สองสี่
เอาแล้วสิ
แต่อายุอายุผมยี่สิบห้าที่ผ่านมาสองสี่สองห้าโดนแน่นอน
เนี่ย อ่ะ
แตกเรียบ
พี่ ไม่เคยมีวาสนาในการถูกหวยเลยสักครั้ง
เฮ้ยพี่
ฮะ
อ่าความหวังมันไม่มี
อะไร อะไร
ว่าจะพายังขอลืมแล้วงั้น
เอาเอาเอาตั้งสติสักหนึ่งครั้งแล้วก็พูดออกมาน้อง
อย่าอย่าเพิ่งหมดหวังไหม หรือหรือ
ตอนนี้กู ตอนนี้พี่กำลังหมดหวังกับมันแล้วตอนนี้เนี่ย
เอาเอาพี่พูดต่อ
พี่ไม่มีอะไร แต่ได้ข่าวว่าน้องๆมีซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ครับผม
ชื่อว่าอะไร ตาบอดอะไรสักอย่างเลย
ไม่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 
ไม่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 ใช่ตาบอดครับผม
บ่แม่นตาบอด
อะไรนะ
หัวแตกหัวแตก
บอกบอกไม่ผัวหัวไอ้คือแตก
ครับ
โอ้
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอะไรเนี่ย
บอมี มันเป็นความเท่นะเว้ย
อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอาไปสักมาวะ
มันเป็นการสัก
บอ
ความเจ็บมันอยู่ที่ใจ
ทำไมไม่ทำไมไม่สักจริงๆเลยอ่ะ
ก็พี่กลัวเจ็บยังไง
อ๋ออันนี้พี่สักมาใช่ไหม
แต่พี่จะเพิ่งสักมาเสร็จเห็นไหมเนี่ย
คอยก็ว่ามัน บูปลามาแต่ทางไหน
บักโจบอันนี้
ไปนอนทับอหย่างมาเถอะ
เห็นสลอยสักเห็นไหมนี่
เออเท่เท่เท่พี่
เล็บเสือแล้วนี่เฮ้ยตรงนี้เนี่ยเห็นปะเนี่ย
ฮะ
เอ
อ๋อ
นี่ไงกรงเล็บเสือมองไม่เห็นเหรอ แมวโพงอะไร
แมว แมวพี่เขาเรียกแมว
วงเล็บ
แมวแมวเป่า
วงเล็บเสือว่าแม่งกระพุ้นเนี่ยนะ
มันอุ่มตีนเสือได้ดิเฮ้ย
<laughs> องค์ตีนองค์ตีน
อ๋อองค์
ครับ
องค์เท้า
ติดเสือ อ๋อ
อุ้มเท้าครับขอโทษด้วยนะครับผม
ชื่อผลงานเพลงใหม่ว่า
ครับ
บอกบ่ไม่ผัวหัวไอ้คือแตก
หัวไอ้ก็แตกครับผม
บอมี่ผัวหัวไอคือแตกครับ
เออ
ใช่
ผม
โอ้ยวงเล่นได้ดีว่ะ
แล้วครับ
เล่นได้สิก็เคยเล่นให้แล้ว
วันนี้ เราไม่เล่นเราไม่เล่น
เล่นได้เล่นได้
ไม่เล่นเลยใช่ไหมครับ
<laughs> จริงๆผม ขออนุญาตเพราะว่ามากินเบียร์เฉยๆกำลังจะกินเบียร์ฟรีพี่ชงเก้อยู่แล้วเนี่ย
อ่า
ที่เรียกขึ้นมาก่อนเนี่ย
ชงเกมจะกินเบียร์ฟรีอะไรเย่
เขาจะเลี้ยงอยู่แล้ว
เหรอ
เสียชงเขาจะจัดให้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะชงที่เลี้ยงพี่ในวันนี้ด้วย
ขอบคุณมากครับวันนี้ก็คิดว่าอาจจะมาเล่นกับพี่เฉยๆเห็นไหม
บ้านเราอยู่ใกล้ๆ
อ่ะ
บ้านซอยตันอยู่ใกล้ๆ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่พูดเอง
ครับ
ไม่ต้องเอาดราม่าไปลงมันนะสงสารมัน แค่นี้มันก็ไม่มีงานจะไปแล้ว
มากินเบียร์มากินเบียร์
เออมากินเบียร์ฟรีซื้อๆครับแต่วันนี้ผมเชิญน้องๆขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมสนุกด้วยกัน
คือเศร้าคือเป็นเอ็กชั่น
ขอบคุณพี่มากครับ
เศร้าทำไมหดหูจังเลยอ่ะ
เศร้าอภินิหาร
อ๋อ
อ่าความหวังยังเกิดขึ้นครับอ่ะไปก่อนที่มันจะเลยเถิด
ครับผม ฝากหนึ่งผลงานเพลงจากพวกเราซุ่มซอยตันด้วยนะครับซิงเกิลใหม่กำลังจะปล่อยในเร็วๆนู้นนะครับผม
เร็วๆนี้
ครับผม
ยังไม่ทำอะไรเลย
บอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือหลักลักนี่แฟนหาลอเซอร์ โย่ พิเศษนะครับผู้สาวโสดตั้งแต่ที่ทุกคนครับผม
บอกมีหัวหัวไอ้คือแตกก็เนี่ย
หัวหัวหัว มือนี้คือจะเหงาแท้ละว่าสหายสุราอยู่ใส่ว่าเพื่อนกู คิดหอดกระดองมือนี้เขาเป่าตุกอยากมีเด็กไปยุงผู้แสผู้สาวพอเป็นยา
ผ่านสายตามาระยะไกลไกลโอ้ยเสียใจละลายแม่นแฟนผู้ใดน้องแก้วตาเพื่อนบอกว่ามีเป็นโสดมาโดนว่าสันว่าเลยชนแก้วเป็นธรรมดาแนวคนมาบอกเธอ
เบยเบยเตยเตยเตยอยู่แต่ผู้สาวแค่ทางผู้สาวเสื้อขาวบัวเจ้ามาลอที่ตัว บอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือแต่ก็แม่งได้กินซีรีแลกย้อนมาแค่บ่ได้รับเชิญบอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือลักลักที่ปัญหาลองเธอ เดี๋ยวแม่งได้ย้อนน้ำเขา
โยกย้ายสายสะโพกกับพวกเราได้นะครับผม
ยิ้มเบยเบยเสยเตยเบยอยู่แค่ผู้สาว
ผู้สาวเสื้อขาว
หัวเจ้ามาลองที่ตัว บอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือแต่ก็แม่งได้กินซีรีแลกย้อนมาแค่บ่ได้รับเชิญบอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือลักลักที่ปัญหาลองเธอ เกือบแม่งได้ย้อนน้ำเขา
ขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะ
โอ้โห เอฟ ซี สุดซอยตัน
บอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือแต่ก็แม่งได้กินซีรีแลกย้อนว่าแค่บ่ได้รับเชิญบอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือลักลักที่ปัญหาลองเธอ
บอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือแต่ก็แม่งได้กินซีรีแลกย้อนว่าแค่บ่ได้รับเชิญบอกบอกมีผัวแล้วหัวไอ้คือลักลักที่ปัญหาลองเธอ เกือบแม่งได้ย้อนน้ำเขา อย่าหาเห็ดเด้อผู้สาวสับน้อยอย่าหาเห็ดเด้อผู้สาวสับน้อยให้เกือบสอยละถือสอยแค่นี้แต่บอกว่าแม่ผมมี
แต่บอกว่าแม่ผมมีกับปันที่มันเป็นผู้ใด
กำปั้นที่ที่มาเป็นผู้ใด ขอบคุณหลายๆครับผม